สวัสดีครับผม ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปมานานเลยนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็ประสบกับ การเบื่อๆด้วยนะครับผม แต่ก็มีน้ำหอมตัวใหม่นะครับ ที่ผมได้มาน่าจะสักพักแล้วนะครับผม แล้วก็ได้ใช้มา ระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นน้ำหอมที่ออกมาแล้วสักพักนะครับ แล้วก็ออกมาก็คือเป็นกระแสเลยนะครับ ก็คือตัว น้ำหอมที่เราจะทำการคุยกันถึงวันนี้นะครับ เป็นน้ำหอมตัวนี้ครับ Lattafa khamrah qahwa นะครับผม นะครับ เวลาเราได้ยิน khamrah แน่นอนนะครับผม ช่วง 2-3 ปีก่อนเนี่ยจะมีตัว khamrah ออกมาที่เขาบอกว่าเป็นตัวโคลน Angel Share นะครับผม แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ทำการสืบค้นข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับ khamrah เนี่ยนะครับไม่ได้โคลนตัว Angel Share นะครับผม แต่ว่าจะไปโคลนน้ำหอมอาหรับยี่ห้อหนึ่งนะครับผมจำชื่อยี่ห้อเต็มๆไม่ได้ แต่มันเป็นรุ่นซาวานะครับผมเป็นรุ่นซาวาซึ่งซาวาเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ เอา DNA ของ Angel Share เนี่ยครับมาพัฒนาใหม่เป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นแนวอาหารแนวขนมมากกว่าจะเป็นกลิ่นเหล้าของ Angel Share นะครับผมซึ่ง khamrah เนี่ยครับเป็นตัวหนึ่ง ที่พัฒนาออกมาจากตัวนั้นอีกทีนะครับผม ก็ khamrah เราได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาดูได้จากข้างล่างนะครับ ส่วนตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวที่ เพิ่มเติมอีกนะครับผมอย่างที่เคยกล่าวไปแล้วว่า khamrah เนี่ยหรือคอมรุนนะครับภาษาอาหรับเนี่ยมันคือ สิ่งมึนเมานะครับผมนะครับ แต่ว่า ตัวเนี้ยนะครับจะมีรุ่นที่เขียนว่าคาวานะครับคาวาเนี่ยมันมาจากกอฮวะนะครับกอฮวะจากภาษาอาหรับก็คือกาแฟนะครับผมกาแฟแน่นอนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากรุ่นก่อนเนี่ยนะครับก็คือจะต้องมีโน้ตกาแฟเพิ่มขึ้นมานะครับผมโดยจากรุ่นก่อนเนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นคาราเมลกลิ่นวานิลาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวที่จะใส่กาแฟเพิ่มมานะครับผมทีนี้ เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับมาลองกันนะครับยัง ซึ่งตอนเนี้ยนะครับ <laughs> ที่ผมเนี่ยนะตอนเนี้ย ไอตัวกระดาษทดลองกลิ่นเนี่ยหมดแล้วนะครับขออนุญาตฉีดที่อื่นเลยนะครับฉีดลงในผ้าเลยนะครับ ฉีด โอเคนะครับตัวเนี้ยนะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่จะต่างจากตัวก่อนเนื้อกลิ่นเนี่ยเหมือนกันนะครับเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่จะต่างจากรุ่นก่อนเนี่ยคือตัวเนี้ย มีความ เขาเรียกว่า คือกลิ่นไม่หนักเท่ารุ่นก่อนนะครับกลิ่นไม่หนักเท่ารุ่นก่อนแต่ว่าตัวโน้ตเนี่ยครับตัวโน้ตเนี่ย จะคล้ายๆกันเลยนะครับคล้ายๆกันจนแทบที่จะบอกว่า เหมือนกันเลยนะครับผมเพราะว่า เปิดมาเนี่ยนะครับกลิ่นเนี่ยจะมีคล้ายๆแบบกลิ่นเครื่องเทศแบบว่าคล้าย cinnamon นะครับคล้าย cinnamon มีความหวานนะครับมีความหวานมีความเป็น cinnamon นะครับแล้วก็มีกลิ่นเหมือนว่าจะเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆขนมที่มันสดชื่นนะครับไม่ใช่ขนมแนวเลี่ยนไปคือตัวที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นขนมแนวแบบคาราเมลแนวสีน้ำโทนน้ำตาลโทนที่ว่าจะทำให้เรารู้สึกบางทีเลี่ยนไปแต่ตัวเนี้ยจะลดความเลี่ยนลงนะครับใครที่ไม่ชอบตัวเก่าเพราะว่ามันเลี่ยนเนี่ยนะครับตัวเนี้ยลดความเลี่ยนลงแล้วนะครับ แต่สิ่งที่บอกว่าจะมานะครับจะมาไม่เหมือนตัวก่อนเลยก็คือคำว่าคาวาหรือกอฮวะนะครับกอฮวะก็คือกาแฟที่เราบอกไปนะครับ โน้ตกาแฟเนี่ยนะครับจะมาในช่วงกลางเลยนะครับจะมาในช่วงกลางเลยนะครับฉีดไปเนี่ยสักพักเลยตอนเปิดเนี่ยจะมีความสดชื่นนะครับมีความหวานมีความสดชื่นเพิ่มขึ้นมานะครับแต่เวลาเป็นกลางนะครับจะมีกาแฟเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับทีนี้ ก็ ให้ความรู้สึกนะครับให้ความรู้สึกว่าเป็นคล้ายๆกับกาแฟนะครับกาแฟที่มัน ผสมนมผสมคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอารมณ์นั้นเลยนะครับผมใครนะครับ ที่มีความคิดว่า ตัวเองเนี่ยน่าจะชอบ น้ำหอมแนวขนมหรือว่าที่ศัพท์เขาเรียกแนวโกมองโกมองเนี่ยนะครับ แน่นอนต้องมีเลยนะครับ ผมแนะนำว่าต้องมีเลยนะครับไม่ใช่ว่าควรจะมีนะถ้าใครชอบแนวนั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ราคาเนี่ยนะครับสามารถหาซื้อได้ตั้งแต่ระดับ900กว่าบาทจนถึง 1,000 กว่าบาทเลยนะครับผมนะครับถ้าแพงกว่านี้ไม่แนะนำให้ซื้อแล้วนะครับแพงกว่า 1,300 เนี่ยแพงกว่า 1,300 เนี่ยครับไม่แนะนำให้ซื้อแล้วเพราะว่าในแอป Shopee หรืออะไรเนี่ยนะครับ มันแค่พันนิดๆเท่านั้นเองนะครับหรือบางทีอาจจะบางช่วงอาจจะมีระดับ900ก็มีนะครับผม ตัวเนี้ยนะครับเป็นน้ำหอมอาหรับที่ปกติน้ำหอมอาหรับอย่างที่บอกนะครับว่าเปิดมากลิ่นความแอลกอฮอล์มันจะแรงใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะตัวนี้เปิดมาเนี่ยนะครับก็คือเป็นน้ำหอมดีๆชนิดหนึ่งเลยนะครับก็คือความแรงของแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ได้บาดเสียดจมูกนะครับผมเปิดฉีดแล้วสามารถใช้ได้เลยนะครับออกไปข้างนอกได้เลยไม่ใช่ว่าน้ำแอลกอฮอล์แรงจนกระแทกคนอื่นนะครับผม ก็ เหมาะกับใครนะครับแน่นอนนะครับเหมาะกับคนที่ชอบน้ำหอมแนวกัวมองหรือว่าแนวขนมนะครับผมใครที่ชอบแนวสดชื่นหรือคาดหวังความสดชื่น fresh fresh เนี่ยจากน้ำหอมตัวเนี้ยไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะครับผม ส่วนการใช้นะครับอากาศช่วงนี้นะครับหน้าหนาวช่วงเนี้ยเหมาะมากเลยนะครับเหมาะมากเลย แล้วก็กลิ่น นะครับไปผมคิดว่าใช้ได้ทั้งสองเพศนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่ายิ่งถ้าเป็นผู้ชายที่เป็นมุสลิมด้วยแล้วเนี่ยนะครับตัวเนี้ยเหมาะมากๆเลยนะครับผมเพราะกลิ่นมันเป็นให้อารมณ์เหมือนอารมณ์คนวันอารมณ์วันศุกร์นะครับอารมณ์วันศุกร์ของชาวมุสลิมนะครับผม แล้วก็ เหมาะกับใครนะครับผมแน่นอนครับบอกไปแล้วนะครับว่าเหมาะกับคนที่ชอบแนวหวานๆนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาที่จะใช้นะครับช่วงเวลานี้หรือว่าเวลาที่ทุกคนฉีดแล้วก็อยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เหมาะนะครับ ต่อมานะครับ สำหรับผมนะตัวเนี้ยดีมากๆดีมากๆแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณไม่ชอบน้ำหอมตัวเนี้ยนะครับ คือถ้าคุณ เป็นคนที่ชอบแนวโกมองเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าคุณจะชอบแน่นอนเพราะว่าคนทั้งโลกเขาชอบนะครับถ้าเราไม่ชอบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวเราแล้วล่ะไม่เหมาะกับน้ำหอมนะครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ รับฟังกันมาจนจบคลิปนะครับผมขอบคุณมากครับใครชอบก็ไปหาซื้อได้นะครับขอบคุณมากครับ